งานแท้งานดีงาน pre-order งานนำเข้าจากอเมริกา สวัสดีค่ะพบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ และรอบนี้นะคะ เรามาพร้อมกับกล่องสีดำคาดเหลืองสวยๆกล่องใหญ่กล่องนี้เลยนะคะ One Life One Knife กับ TOPSKNIFE ตัวนี้เลยนะคะ ตัวท็อปในรอบนี้ของเรานะคะ กับ TOPSKNIFE รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันนะคะว่ารุ่นนี้นะคะสวยๆตัวนี้ก็คือ TOPSKNIFE SXB Scorcher นะคะ มันก็คือชื่อโมเดลของเขานั่นเองค่ะ SXB นะคะ ของโมเดล TOPSKNIFE ตัวนี้นะคะ มีดตัวนี้นะคะ ดีไซน์ได้สวยสะดุดใจสะดุดตามากเลยนะคะ เพราะว่าดูดีไซน์ของแบรนด์แบรนด์นี้นะคะ ถ้าหลายๆท่านดูรีวิวกันเรื่อยๆมาจะเห็นว่าแบรนด์นี้เขาดีไซน์ได้แบบว่าแหวกแนวฉีกออกไปอีกทางหนึ่งเลยนะคะ จะบอกว่าเป็นแฟนตาซีก็กึ่งๆแฟนตาซี จะ Technical Knife ก็เป็น Technical Knife ก็ได้นะคะ และเล่มนี้นะคะ ความยาวของมีดเขาอยู่ที่ 9.25 นิ้วนะคะ ซึ่งกำลังดีสำหรับการใช้งานหนักหรือจะเป็นงานเบาหรืออะไรก็ได้นะคะ ขนาดกำลังดีมากเลย เพราะความยาวรวมเขาอยู่แค่ 15.75 นิ้วนะคะ ด้ามนะคะ เล่มนี้ทำความยาวของด้ามมาให้แบบว่าจับได้แบบเต็มไม้เต็มมือมากเลยนะคะ กับความยาวของด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะเนี่ยความยาวของด้ามอยู่ที่ 6.5 นิ้ว และด้ามเป็นไมกาต้านะคะ บอกว่าแข็งแรงและสีสวยมากเลยค่ะ สีแบบว่าออกเกรย์เนาะเทาๆนะคะ ดีไซน์ตรงตำแหน่งนี้นะคะ เหมือนเป็นใบเลื่อยนะคะ เป็นหยักๆอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะแบบเหมือนเลื่อยไม้เลื่อยอะไรได้นะคะ และคมมีดนะคะ เป็นสไตล์โค้งนะคะ ใช้งานจะแล่เนื้อแล่ปลาหรือแผ้วถางอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนตรงตำแหน่งนี้นะคะ เป็นเส้นตรง curve เส้นตรงเนี่ย เวลาที่เราจะเหลาไม้หรืออะไรแบบนี้นะคะทำแคมป์หรือเหลาไม้เป็นแบบว่าสำหรับทำเชื้อเพลิงอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสะดวกมากเลยกับการใช้มีดตรงตำแหน่งนี้นะคะ เอาเป็นว่าแบบดีไซน์เขาตำแหน่งแต่ละต่างๆเนี่ยออกแบบมาเพื่อการใช้งานได้จริงทุกสัดส่วนเลยนะคะ และปลายมีดเขาตรงตำแหน่งนี้นะคะ เป็นเหล็กเส้นเดียวกันกับใบมีดนะคะ สามารถที่จะทุบจะต่อกระทุ้งอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะตำแหน่งนี้นะคะทำเป็นรูมาให้อาจจะร้อยเชือกอย่างนี้นะคะ หรือจะมาพันพาราคอตอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ กับ TOPSKNIFE ตัวนี้นะคะ มองอยู่ไกลๆอาจจะไม่เห็นความงามได้อย่างชัดเจน เดี๋ยวเอามาให้ชมกันใกล้ๆดีกว่านะคะ ว่าใบเขาจะสวยแค่ไหน มาชมด้วยกันดีกว่าค่ะ นี่เลยนะคะ ให้เห็นชัดเจนไปเลยนะคะ ท้องใบมีดนี่คือกว้างนะคะทำ curve ทำคมมาได้สวยงามงามมากเลยนะคะ และตำแหน่งตรงนี้ที่เมื่อกี้บอกว่าใช้ เป็นเหลาไม้เหลาอะไรแบบนี้อาจจะทำเชื้อเพลิงอะไรแบบนี้ได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นโมเดลของเขานะคะ SXB นะคะ นี่ค่ะ ดู thickness ของเขาสิคะ ความหนาของใบมีดเขาอยู่ที่ 0.25 นิ้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องงานหนักนะคะ จะไปฟันฟืนทำแคมป์อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ คือแบบงานหนักก็เอางานเบาก็สู้อย่างนี้นะคะ แล้วด้ามเขานะคะทำจากไมกาต้าเนี่ยค่ะ สีเทานะคะ นี่สวยๆเลยเป็นด้ามประกบนะคะ สวยๆเลยนี่ โมเดลและด้านนี้ของเขาเขาเขียนมาให้ว่ามีด Made in USA นะคะ กับ TOPSKNIFE เล่มนี้นะคะ มาดูซองหรือฝักของเขานะคะ ฝักเขานะคะเป็นทำมาจากไนลอนนะคะ เป็นผ้าที่แบบว่า เบานะคะ น้ำหนักเบานะคะ ให้ความคล่องตัวนะคะ ล็อกด้ามมีดถึง 2 ชั้นด้วยกันนะคะตำแหน่งนี้นะคะ ถ้าเราจะ ซื้อหา fire starter นะคะ ที่เรามีนะคะ ใครอยากได้ <laughs> ตรงนี้นะคะใส่ fire starter หรือมีดพับมีดพกเล็กๆนะคะทำไมบางท่านนะคะ ถึงต้องพกมีดเล่มใหญ่แล้วต้องมีมีดพับมีดเล็กไปด้วยอย่างเงี้ยก็ ลักษณะการใช้งานมันก็แตกต่างกันนะคะ อันไหนแบบยิบย่อยเบาๆเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ ควักมีดพกมีดพับออกมานะคะ และที่สำคัญนะคะพิเศษไปกว่านั้นนะคะ มีดเนี่ยออกแบบมาคือเขารู้อยู่แล้วว่าคนใช้งานต้องใช้แบบบู๊เดินป่าหรืออะไรแบบนี้นะคะเขาให้นกหวีดมาด้วยนะคะสำหรับ TOPSKNIFE นกหวีดเขาก็สกรีนมาให้เราชัดเจนนะเป็นแบรนด์ของเขานะคะนี่ค่ะ TOPSKNIFE นะคะ เป็นนกหวีดใช้เวลาฉุกเฉินนะคะ หรือส่งสัญญาณเสียงให้เพื่อนๆ หรือขอความช่วยเหลืออะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ แถมเชือกมาให้ด้วยนะคะสำหรับตำแหน่งนี้อาจจะผูกแบบกับขากางเกงเพื่อป้องกันการแกว่งนะคะ โอเคค่ะ เต็มอิ่ม เต็มที่ชัดเจนมากเลย กับรีวิว TOPSKNIFE รุ่นนี้นะคะ ถ้าท่านไหนเห็นความงามของรุ่นนี้แล้วอยากจับจองเป็นเจ้าของ รอบนี้ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเขามีเจ้าของแล้วนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ อยากจะได้นะคะ สามารถติดต่อเรามาได้ที่ @survivalthailand นะคะ และไม่อยากจะพลาดคลิปรีวิวมีดเล่มสวยๆ ใหม่ๆ กับรอบใหม่ๆนะคะ ติดตามเราได้ที่ช่องนี้เลยค่ะ YouTube Survivalthailand และอีกหนึ่งแพลตฟอร์มนะคะ ก็คือ TikTok นะคะ หรือแพลตฟอร์มแบบเพจหรืออะไรแบบนี้นะคะ ภายใต้ชื่อเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ กับ Survivalthailand สำหรับคลิปนี้ Survivalthailand ลาไปก่อนและขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กันนะคะ ติดตามชมเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ให้เราด้วยนะ ไปแล้วค่ะ